นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่ผมแต่งให้ทั้งดึงดูดตั้งแต่ต้นและมี call to action แฝงไว้ตอนจุดเริ่ม suspense เพื่อให้ผู้ชมดูต่อจนจบ คลื่นน้ำส่องแสงแวววาวหุ ส่องแสงแวววาวคลื่นน้ำ กลางค่ำคืนที่แม่น้ำเจ้าพระยาเงียบงัน จู่ๆเรือรบอังกฤษก็ปรากฏขึ้น แต่สิ่งที่นำหน้ามันกลับไม่ใช่พันธมิตร หากเป็นเรือไร้ธงและสัญลักษณ์ต้องห้ามจากอดีตที่ถูกลืม แล้วเจ้าฟ้าหนุ่มแห่งสยามจะเลือกพันธมิตรตะวันตก หรือจะคืนสัญญาลับที่อาจเปลี่ยนชะตาประเทศไปตลอดกาล เรื่องราวนี้มีความลับที่แม้แต่ประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยบอก และถ้าคุณอยากฟังให้ครบทุกตอนของตำนานนี้ รวมถึงได้ฟังเรื่องลับๆของสยามที่ไม่มีในตำรา กดติดตามช่องนี้ไว้ตอนนี้เลย แล้วคอมเมนต์บอกผมด้วยว่า คุณคิดว่าเจ้าฟ้าหนุ่มควรเลือกข้างไหน ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนฮุกอีกสอง สามแบบที่ปรับโทนให้กระชับเหมาะกับ YouTube Shorts และแบบยาวเหมาะกับวิดีโอหลักได้ด้วย เพื่อทดสอบว่าแบบไหนดึงคนดูได้นานที่สุด กลางคืนที่เงียบสงัด เสียงระฆังวัดโบราณดังลอยมากับลมหนาวจากแม่น้ำเจ้าพระยา พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสะท้อนบนยอดเจดีย์ทอง ทำให้เงาของเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ดูราวกับภาพในตำนาน ภายในพระบรมมหาราชวัง ไฟตะเกียงน้ำมันส่องแสงริบหรี่ตามระเบียงไม้แกะสลัก เจ้าฟ้าหนุ่มในชุดฉลองพระองค์สีขาวสะอาด ยืนมองจดหมายที่ประทับตราสีแดงรูปสิงโตอังกฤษ เนื้อหาภายในเป็นคำมั่นสัญญาที่จะเปลี่ยนชะตาของสยามตลอดไป เสียงฝีเท้าทหารหลวงดังขึ้นจากทางเดินหินอ่อน ขุนนางผู้เฒ่าเข้ามาก้มกราบ สายตาเต็มไปด้วยความกังวล พระองค์อังกฤษพร้อมส่งเรือรบแล้วแต่ เสียงเขาแผ่วลงราวกับมีเงามืดปกคลุมหัวใจ ลมแรงพัดผ้าบังตาระเบียงปลิวสะบัด ด้านนอกกำแพงวัง เงาของชายในชุดผ้าไหมสีดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เขามีดวงตาคมเหมือนคนที่แบกรับความลับใหญ่เกินกว่าจะเปิดเผย ในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เจ้าฟ้าหนุ่มเปิดจดหมายอีกครั้ง สายตาจับจ้องไปที่บรรทัดหนึ่ง ซึ่งมีเพียงคนในราชวงศ์ไม่กี่คนที่รู้ความหมายแท้จริง มันคือเงื่อนไขที่ไม่เพียงปกป้องสยามจากมหาอำนาจตะวันตก แต่ยังแลกมาด้วยสิ่งล้ำค่าที่ไม่อาจวัดด้วยทองหรืออำนาจ ขณะเดียวกัน ริมแม่น้ำใกล้ป้อมพระสุเมรุ หญิงชราขายดอกมะลิรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในอากาศ กลิ่นควันปืนลอยปะปนมากับลมยามค่ำ เธอเหลือบมองเรือสำเภาลำหนึ่งที่แล่นช้าๆเข้ามา ธงที่โบกสะบัดไม่ใช่ของสยามและไม่ใช่ของอังกฤษ ภายในวัง เสียงฆ้องโบราณดังสามครั้ง ขุนนางหลายคนรีบเดินเข้าห้องโถง แต่สายตาของเจ้าฟ้าหนุ่มไม่ได้มองพวกเขา กลับมองไปทางหน้าต่างที่มืดสนิท ราวกับรู้ว่ามีบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่จากความมืด สายลมเย็นพัดลอดเข้ามาทางช่องหน้าต่าง เปลวไฟจากตะเกียงไหววูบเหมือนจะดับ เงาดำข้างนอกขยับเข้าใกล้กำแพงวังทีละน้อย เสียงรองเท้าหนังแตะพื้นหินอย่างระมัดระวัง ในมือมีห่อผ้าเล็กๆมัดเชือกป่านแน่น เจ้าฟ้าหนุ่มหันหลังให้เหล่าขุนนาง ยกพระหัตถ์ขึ้นเป็นสัญญาณให้เงียบ ทุกคนหยุดนิ่งแม้แต่ลมหายใจก็เบาลง จากนั้นพระองค์ก้าวไปใกล้หน้าต่าง เปิดออกช้าๆพร้อมสายตาที่เย็นเฉียบ เงามืดนั้นเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำ สวมผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมสีดำปักลายทองแบบโบราณ ในดวงตาเขามีทั้งความจงรักภักดีและความลังเล เขาคุกเข่าลงแล้วยกห่อผ้าให้เหนือศีรษะ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยเพียงว่า นี่คือสิ่งที่ต้องแลกเพื่อพันธมิตรกับอังกฤษ ขุนนางผู้เฒ่าก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว สีหน้าเขาซีดเผือดเมื่อเห็นห่อผ้านั้น มือสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ย พระองค์ท่านแน่ใจหรือว่าจะยอม เจ้าฟ้าหนุ่มไม่ตอบ เพียงค่อยๆคคลายปมเชือก ภายในเป็นห่อผ้าขาวสะอาด แต่เมื่อเปิดออกกลับเผยให้เห็น ดาบโบราณปลายแหลมยาวไม่ถึงศอก โลหะสีเงินหม่นสะท้อนแสงตะเกียงวูบวาบ ด้ามหุ้มด้วยผ้าไหมสีแดงหม่นมีรอยเลือดซึมที่ไม่เคยจาง ลวดลายแกะสลักเป็นรูปครุฑกำลังกางปีกโอบโล่ เป็นดาบที่คนในราชสำนักรู้จักดี เพราะมันเคยถูกใช้ในพิธีสาบานเลือดระหว่างราชวงศ์กับแผ่นดิน เสียงทหารเวรที่ยืนห่างออกไปดังแผ่ว หาหะ เหมือนสัญญาณบางอย่างกำลังเกิดขึ้นนอกกำแพงวัง ชายในชุดผ้าไหมสีดำเงยหน้ามองพระองค์อีกครั้ง แววตานั้นเหมือนกำลังขอให้เข้าใจบางสิ่งที่ไม่อาจพูดออกมา เจ้าฟ้าหนุ่มก้มมองดาบในพระหัตถ์ ความเย็นจากโลหะไหลผ่านปลายนิ้ว หัวใจเต้นแรงราวกับได้ยินเสียงกลองศึกโบราณดังขึ้น พระองค์หันไปทางขุนนางผู้เฒ่า ดวงตาสบกันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เสียงฆ้องดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นหินจากทางระเบียงด้านทิศตะวันตก ทหารหลวงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหายใจหอบ เรือรบอังกฤษมาถึงแล้วพะยะค่ะ แต่มีเรืออีกลำที่ไม่ทราบสัญชาติและนำหน้าเข้ามา สายตาทุกคู่ในท้องพระโรงเบิกกว้าง เสียงลมยามค่ำเหมือนหยุดลงชั่วขณะ เจ้าฟ้าหนุ่มก้าวไปที่หน้าต่างอีกด้าน มองผ่านม่านไม้ไผ่สานที่ปลิวไหว ในความมืดกลางแม่น้ำ แสงตะเกียงจากเรือสองลำส่องสว่างสลับกัน เรืออังกฤษยืนหยัดอย่างมั่นคง แต่เรือลำที่นำหน้ามานั้นกลับไม่มีธงใดโบกสะบัด เสียงขลุ่ยโบราณลอยมากับสายลม เป็นทำนองที่พระองค์จำได้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ท่วงทำนองของบ้านเมืองทางเหนือ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสยาม แต่ก็หายสาบสูญไปพร้อมกับการทรยศในประวัติศาสตร์ ชายในชุดผ้าไหมสีดำก้าวขึ้นใกล้ เสียงของเขาเบาราวกับกระซิบ หากเรือที่นำหน้านั้นมาถึงก่อนอังกฤษ พันธมิตรของพระองค์จะไม่มีวันเหมือนเดิม ดวงตาของเจ้าฟ้าหนุ่มฉายแววตัดสินใจ พระองค์ชูดาบโบราณขึ้นเหนือศีรษะ แสงจากคมดาบสะท้อนบนเพดานไม้แกะสลัก ทุกคนในห้องต่างรู้ดีว่า นี่คือสัญญาณที่อาจนำสยามเข้าสู่เส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับ ทันใดนั้น เสียงปืนใหญ่จากกลางแม่น้ำก็ดังสนั่น พื้นพระที่นั่งสั่นสะเทือน และเงาลึกลับจากเรือไร้ธง ก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นในสายตาทุกคน หัวเรือไร้ธงแล่นฝ่าคลื่นเข้ามาใกล้ โครงเรือทำจากไม้สักเก่าแก่มีรอยสลักลวดลายงูยักษ์ย้ายเลื้อยพัน แสงตะเกียงบนดาดฟ้าส่องให้เห็นเงาคนยืนเรียงเป็นแถว ทุกคนสวมหมวกงอบใบใหญ่ปิดบังใบหน้า มีเพียงดวงตาแหลมคมที่สะท้อนแสงไฟราวกับตาของสัตว์ป่า เสียงกลองศึกโบราณดังจากบนเรือ จังหวะหนักแน่นและช้าเหมือนจงใจปลุกบางสิ่งในความทรงจำของสยาม ขุนนางผู้เฒ่าก้มหน้าลงหลีกเลี่ยงการสบตากับเจ้าฟ้าหนุ่ม มือของเขากำชายผ้าสีทองแน่นจนสั่น เป็นไปไม่ได้พวกนั้นหายสาบสูญไปแล้ว ชายในชุดผ้าไหมสีดำเอ่ยด้วยเสียงหนัก ไม่พวกเขากลับมาและต้องการสิ่งเดียวกับอังกฤษ เรือไร้ธงหยุดนิ่งตรงกลางแม่น้ำ ทันใดนั้นเสาเรือก็ถูกชักขึ้นเผยให้เห็นผืนผ้าสีดำสนิท บนกลางผืนผ้าคือสัญลักษณ์พญานาคทองกลางปีก เป็นตราที่ถูกห้ามเอ่ยถึงมานานนับร้อยปี เพราะมันคือสัญลักษณ์ของราชวงศ์โบราณที่เคยล้มล้างตนเอง เจ้าฟ้าหนุ่มกำดาบแน่น สายตาจับจ้องไปยังชายผู้ยืนอยู่หัวเรือ ซึ่งยกมือขึ้นอย่างช้าๆถอดหมวกงอบเผยใบหน้า รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏใต้เคราสีเงิน เป็นใบหน้าที่พระองค์จำได้ดี ใบหน้าที่ตามหลอกหลอนในความฝันมาตั้งแต่ทรงจำได้ หัวใจของเจ้าฟ้าหนุ่มเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ ความทรงจำเก่าแล่นกลับมาเหมือนสายน้ำเชี่ยว ภาพในวัยเยาว์วันที่พระองค์ยังเป็นเพียงเจ้าชายตัวน้อย ชายตรงหน้านี้เคยอุ้มพระองค์ขึ้นบ่า เคยสอนให้จับดาบและเคยสาบานว่าจะปกป้องสยามด้วยชีวิต แต่คืนหนึ่ง เสียงกรีดร้องดังลั่นในพระราชวัง เพลิงไม่เผาเรือนขุนนางฝ่ายใน และเขาหายตัวไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงข่าวลือว่าทรยศและหนีไปกับความลับของราชวงศ์ บัดนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง แต่ในฐานะผู้นำเรือไร้ธงและสัญลักษณ์ต้องห้าม ดวงตาคมของเขามองตรงมา ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักว่าพระองค์ยังคู่ควรกับสิ่งที่เคยสาบานไว้หรือไม่ เจ้าฟ้า เสียงทุ้มต่ำดังข้ามแม่น้ำ ยังจดจำคำสาบานในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงได้หรือไม่ ลมเย็นพัดแรงขึ้น เสียงระฆังวัดใกล้ฝั่งดังสอดประสานกับเสียงกลองศึก เรืออังกฤษยังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ตอนนี้ทั้งวังและแม่น้ำต่างตกอยู่ในเงื้อมมือของการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวของเจ้าฟ้าหนุ่ม เจ้าฟ้าหนุ่มยืนนิ่ง สายตากวาดไปมาระหว่างเรืออังกฤษกับเรือไร้ธง เสียงคลื่นกระทบตลิ่งดังประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง ขุนนางผู้เฒ่าก้าวเข้ามาใกล้กระซิบเร่ง หากช้าไปแม้เพียงลมหายใจเดียวสยามอาจตกเป็นของผู้อื่น ชายในชุดผ้าไหมสีดำยังยืนเงียบ ราวกับรู้ว่าพระองค์กำลังถูกบีบให้เลือก ในมือของเขามีเพียงดาบโบราณที่ส่งมอบไปแล้ว แต่ในดวงตานั้นมีเงาของความลับอีกมากที่ยังไม่ถูกเปิดเผย พระองค์สูดลมหายใจลึก ก้าวไปยืนริมระเบียง ยกดาบขึ้นเหนือพระเศียรอย่างช้า หาหะ แสงจากดวงจันทร์สะท้อนคมดาบจนสว่างวาบ เป็นสัญญาณโบราณที่ใช้เพียงในยามต้องตัดสินชะตาแผ่นดิน ทันใดนั้น เสียงสัญญาณจากเรืออังกฤษก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงปืนใหญ่ที่ไม่ได้ยิงใส่เรือไร้ธง แต่กลับยิงขึ้นฟ้าเหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง และจากเงามืดหลังเรืออังกฤษ ปรากฏเรือเล็กหลายสิบลำโผล่ขึ้นมาพร้อมธงที่ไม่มีใครคาดคิด ธงผืนเล็กเหล่านั้นโบกสะบัดต้องแสงจันทร์ พื้นผ้าสีขาวกลางปักรูปดอกบัวสีทองกำลังบาน เป็นสัญลักษณ์ของสหพันธมิตรดอกบัว องค์กรลับที่ตำนานเล่าว่าเกิดขึ้นเพื่อปกป้องสยามจากมหาอำนาจทุกฝ่าย แต่ไม่มีใครในยุคนี้เชื่อว่าพวกเขายังมีตัวตน เสียงโห่กึกก้องดังขึ้นจากเรือเล็กเหล่านั้น พายไม้กระทบน้ำเป็นจังหวะเดียวกันราวกับกำลังเต้นรำกับคลื่น พวกเขาแหวกทางระหว่างเรืออังกฤษกับเรือไร้ธง สร้างแนวขวางกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แสงตะเกียงจากเรือหลายสิบลำสะท้อนบนผิวน้ำ กลายเป็นเส้นประกายเหมือนงูทองเลื้อยยาวขวางระหว่างสองมหาอำนาจ เจ้าฟ้าหนุ่มชะงัก พระหัตถ์ที่กำดาบแน่นเริ่มคลายเล็กน้อย สายตาจับจ้องไปยังเรือเล็กลำหนึ่งที่อยู่หัวขบวน ชายชราสวมหมวกกว้างยืนอยู่ตรงหัวเรือ มือหนึ่งจับเสา อีกมือหนึ่งชูผืนผ้าขาวผืนเล็ก ในแสงสลัวพระองค์เห็นชัดว่า บนผืนผ้านั้นมีลายอักษรโบราณที่แม้แต่ในวังเองก็มีเพียงไม่กี่คนอ่านออก ขุนนางผู้เฒ่าเมื่อเห็นลายอักษรนั้น ก็รีบทรุดตัวลงคุกเข่าน้ำตาไหลเงียบ หาหะ พระองค์นี่คือสัญญาณของผู้ครองสนธิสัญญาแรก ชายบนเรือหัวขบวนตะโกนเสียงดังฝ่าลมแม่น้ำ ก่อนที่สยามจะเลือกข้างใครเรามีเรื่องที่พระองค์ต้องฟังให้จบ เสียงกลองศึกจากเรือไร้ธงหยุดลงอย่างฉับพลัน แม้แต่เรืออังกฤษก็เงียบราวกับกำลังรอคำตอบ และในค่ำคืนนั้นแม่น้ำทั้งสายก็เหมือนหยุดไหล รอเพียงประโยคถัดไปที่จะเปลี่ยนชะตาของสยามตลอดไป สายลมพัดผ่านเงียบงัน เพียงเสียงน้ำกระทบกราบเรือดังเป็นจังหวะช้า เจ้าฟ้าหนุ่มก้าวถอยจากระเบียง สายตายังจับจ้องไปที่ชายชราบนหัวเรือหัวขบวน ราวกับกำลังค้นหาความจริงในดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความหนักแน่น ขุนนางผู้เฒ่าก้มลงกระซิบ ถ้าสนธิสัญญาแรกถูกเปิดเผยทุกพันธมิตรที่เราสร้างมาอาจแตกสลาย ชายชราหัวเรือยกมือขึ้น พายเรือของเขาหยุดนิ่งกลางสายน้ำ แล้วเสียงของเขาก็แผ่วก้องไปทั่วแม่น้ำ เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อน สยามได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้พิทักษ์ทั้งสามแผ่นดิน ว่าจะไม่ยอมให้แผ่นดินนี้ตกอยู่ในเงื้อมือผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นตะวันตกหรือบรรพชนที่ทรยศ คำพูดนั้นทำให้ชายในชุดผ้าไหมสีดำบนระเบียงสะดุ้ง ดวงตาเขาแข็งกร้าวขึ้นทันที ท่านกำลังปลุกบางสิ่งที่ควรจะหลับไปตลอดกาล เจ้าฟ้าหนุ่มหันมองชายทั้งสอง ระหว่างหนึ่งคืออดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผล อีกหนึ่งคือความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ประวัติศาสตร์ และทุกคำที่กำลังจะเอ่ย จะเป็นเหมือนการจุดไฟบนผืนแผ่นดินสยาม แสงจันทร์สาดลงบนพระพักตร์ของเจ้าฟ้าหนุ่ม เงาทาบครึ่งหนึ่งเป็นความมืดอีกครึ่งหนึ่งเป็นแสงสว่าง พระองค์ก้าวช้าๆออกจากระเบียง เสียงฝีพระบาทสะท้อนก้องบนพื้นหินอ่อน ทุกสายตาในท้องพระโรงจับจ้อง แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดพัดเพื่อรอฟัง ถ้าสยามรักษาสนธิสัญญาแรก พระสุรเสียงชัดเจนแต่แฝงด้วยแรงกดดันที่ทุกคนรู้สึกได้ เราต้องเผชิญหน้ากับทั้งอังกฤษและเลือดเนื้อของเราเอง ชายในชุดผ้าไหมสีดำขยับก้าวมาข้างหน้า มือแตะดาบที่เจ้าฟ้าถืออยู่ และถ้าทรงเลือกอีกทางอังกฤษจะปกป้องพระองค์ แต่สยามจะเป็นเพียงชื่อในประวัติศาสตร์ ริมแม่น้ำเสียงฝีพายเรือสหพันธมิตรดอกบัวดังขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเริ่มเคลื่อนขบวนล้อมทั้งเรืออังกฤษและเรือไร้ธง แสงตะเกียงสะท้อนผิวน้ำจนสว่างราวกับเปลวเพลิงทอง กลายเป็นวงแหวนปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของทุกฝ่าย ชายชราบนหัวเรือเงยหน้ามองตรงมายังพระพักตร์ พระองค์คำตอบของท่านจะไม่เพียงตัดสินคืนนี้ แต่มันจะเขียนอนาคตของสยามไปอีกพันปี ในความเงียบที่ตามมา เสียงฆ้องโบราณจากวัดริมฝั่งก็ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว และในจังหวะนั้นเองเงาหนึ่งก็พุ่งออกมาจากเรือไร้ธง ตรงมายังระเบียงที่เจ้าฟ้ายืนอยู่ เงานั้นเคลื่อนที่รวดเร็วราวกับลูกธนู เพียงพริบตาก็มาถึงใต้ระเบียงพระที่นั่ง แสงตะเกียงเผยให้เห็นร่างชายหนุ่มในชุดเกราะหนังสีน้ำตาลเข้ม ใบหน้าแต้มลวดลายสีแดงตามแบบนักรบโบราณทางตะวันตกเฉียงเหนือของสยาม ในมือเขากำมีดสั้นคมกริบ ดวงตาคมดั่งเหยี่ยวจับจ้องเพียงเจ้าฟ้าหนุ่ม เสียงทหารหลวงร้องเตือนพร้อมชักดาบ แต่เจ้าฟ้ายกพระหัตถ์ห้าม ดวงตาของพระองค์นิ่งและจ้องตอบกลับ ราวกับรับรู้ว่าชายคนนี้ไม่ได้มาเพื่อฆ่า แต่เพื่อส่งศาสตร์ที่ไม่อาจถูกขัดขวาง นักรบคุกเข่าลงเพียงชั่วอึดใจ จากนั้นก็ยื่นแผ่นไม้บางขนาดฝ่ามือ บนแผ่นไม้แกะสลักเป็นลายพญานาคพันรอบดอกบัว และตรงกลางคืออักษรโบราณเพียงประโยคเดียว ซึ่งเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรก็ทรงนิ่งไป ขุนนางผู้เฒ่าเห็นแล้วรีบถอยหลัง ใบหน้าซีดขาวราวไร้เลือด ไม่มันคือคำเตือนแห่งลุ่มน้ำแรก เสียงคลื่นแม่น้ำพลันเปลี่ยนจังหวะ เหมือนบางสิ่งใต้ผิวน้ำกำลังเคลื่อนตัว และเรือทุกลำทั้งของอังกฤษเรือไร้ธงและสหพันธมิตรดอกบัว ต่างหยุดนิ่งราวกับรู้ว่ามีเงามืดบางอย่างกำลังโผล่ขึ้นมา น้ำกลางแม่น้ำเริ่มปั่นป่วน คลื่นซัดกระแทกกราบเรือจนโคลงเคลง แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาร่างมหึมาค่อยๆเคลื่อนตัวใต้ผิวน้ำ เสียงฮือฮาและเสียงกรีดร้องเบาๆดังขึ้นจากลูกเรือทุกลำ ทันใดนั้น หัวพญานาคทองขนาดมหึมาก็โผล่พ้นน้ำ เกล็ดเปล่งประกายราวทองคำแท้ ดวงตาแดงฉานจับจ้องมายังพระบรมมหาราชวัง น้ำจากลำตัวที่โผล่ขึ้นสาดใส่จนพื้นระเบียงเปียกชุ่ม ขุนนางผู้เฒ่าทรุดตัวลงคุกเข่า มือสั่นเทาก้มหน้ากราบกับพื้น มันตื่นแล้วผู้พิทักษ์แห่งสัญญาแรก เจ้าฟ้าหนุ่มยืนสงบแม้หัวใจเต้นแรง พญานาคยกหัวสูงจนเทียมกับระเบียงที่พระองค์ประทับ จากนั้นเสียงทุ้มต่ำราวมาจากใต้พิภพก็ดังก้องไปทั่วสายน้ำ เลือดแห่งราชวงศ์จะรักษาสัญญาหรือจะหักหลัง เงียบงันทั่วทั้งแม่น้ำ สายตาของทุกฝ่ายอังกฤษเรือไร้ธงและสหพันธมิตรดอกบัว ต่างจับจ้องไปยังเจ้าฟ้าหนุ่มเพียงผู้เดียว รอคำตอบที่จะเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดจบของสยาม ลมหายใจของเจ้าฟ้าหนุ่มหนักและช้า พระเนตรทอดมองพญานาคที่จ้องกลับมาไม่กระพริบ รอบกายมีเพียงเสียงหยดน้ำที่ไหลลงจากเกล็ดทองสู่แม่น้ำ ทุกคนบนระเบียงและบนเรือรอบข้างนิ่งราวรูปสลัก พระองค์ค่อยๆยกดาบโบราณขึ้น ปลายคมสะท้อนแสงจันทร์วาบหนึ่งครั้ง นักรบชุดผ้าไหมสีดำมองพระองค์อย่างคาดเดาไม่ออก ขณะที่ชายชราหัวเรือสหพันธมิตรดอกบัวขยับริมฝีปาก ราวกับกำลังท่องคาถาที่สืบต่อกันมาเป็นร้อยปี ถ้าเรารักษาสัญญาแรก พระสุระเสียงดังชัดกลางความเงียบ สยามจะต้องยอมสละสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดแม้จะเป็นเลือดเนื้อของเรา ดวงตาพญานาคสะแงบ เกล็ดบนสันหลังมันส่องประกายราวไฟระยับ สายน้ำรอบตัวเริ่มหมุนวนเป็นกระแสน้ำวนขนาดมหึมา เรือทุกลำโคลงแรงจนคนบนเรือต้องเกาะเชือกไว้แน่น จู่ๆจากท้องน้ำใต้พญานาค กล่องหีบไม้ดำสนิทปิดด้วยตราประทับทองก็ลอยขึ้นมา หยดน้ำหยดลงบนฝาเป็นจังหวะ พญานาคเอ่ยเสียงดังก้อง เปิดมันแล้วเลือดของเจ้าจะตอบแทนสยามหรือทำลายสยาม เจ้าฟ้าหนุ่มก้าวลงบันไดระเบียง ฝ่าแสงจันทร์และสายตาของทุกฝ่าย จนไปหยุดตรงหน้ากล่อง มือค่อยๆเอื้อมไปจับกลอนทองที่เย็นเยียบราวน้ำแข็ง เสียงโลหะของกลอนทองกระทบกันเบา หาหะ ก่อนจะปลดออกจากฝาอย่างช้าและมั่นคง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านแม้จะไม่มีเมฆบดบังจันทร์ ทุกคนรอบแม่น้ำเงียบราวถูกกลืนเสียงไปกับสายน้ำ ฝาหีบค่อยๆเปิดขึ้น กลิ่นโบราณอวนออกมากลิ่นดินกลิ่นสมุนไพรและกลิ่นเลือดที่แห้งกรัง ภายในหีบเป็นผืนผ้าไหมสีขาว ห่อบางสิ่งที่มีน้ำหนักไม่มากแต่กลับมีอำนาจกดทับอากาศรอบตัว เจ้าฟ้าหนุ่มคลี่ผ้าออก เผยให้เห็นมงกุฎทองคำเล็กจิ๋ว ตกแต่งด้วยพลอยสีแดงสดและลายแกะสลักรูปพญานาคพันดอกบัว ขุนนางผู้เฒ่าเมื่อเห็นก็ตกใจจนแทบหยุดหายใจ นั่นคือมงกุฎทารกของรัชสมัยก่อน สัญลักษณ์ที่หมายถึงรัชทายาทผู้ถูกซ่อนจากประวัติศาสตร์ ชายในชุดผ้าไหมสีดำก้าวมาข้างหน้า น้ำเสียงเข้มข้นราวกับคมดาบ ถ้าพระองค์สวมมันพันธมิตรกับอังกฤษจะสิ้นสุด แต่พันธสัญญากับเลือดเก่าจะฟื้นขึ้นอีกครั้ง พญานาคยังคงจ้องนิ่ง แสงจันทร์สะท้อนในดวงตาสีแดงราวเปลวไฟ แม่น้ำเงียบจนได้ยินเพียงเสียงหยดน้ำจากเกล็ดทอง และในวินาทีนั้นเอง เรืออังกฤษก็ส่งสัญญาณไฟแฟลร์สว่างวาบขึ้นฟ้า พร้อมเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่เล็งตรงมายังพระบรมมหาราชวัง เสียงปืนใหญ่กึกก้องสะเทือนทั้งสายน้ำ แต่กระสุนกลับไม่พุ่งใส่พระบรมมหาราชวัง หากตกกระทบกลางแม่น้ำตรงหน้าพญานาค ละอองน้ำกระเซ็นสูงราวม่านไอหมอก เรืออังกฤษหยุดนิ่งกลางกระแสน้ำวน ธงสหพันธมิตรดอกบัวยังคงโบกสะบัดไม่ถอย และเรือไร้ธงเงียบสงัดราวรอผลลัพธ์ เจ้าฟ้าหนุ่มยืนท่ามกลางแสงจันทร์ มงกุฎทองคำเล็กอยู่ในพระหัตถ์ สายตากวาดมองทุกฝ่ายอังกฤษสหพันธมิตรเรือไร้ธงและพญานาค แต่ละสายตาเต็มไปด้วยเงื่อนไขและความคาดหวังที่แตกต่างกัน พระองค์ค่อยๆก้าวไปด้านหน้า เสียงสายน้ำสงบลงทีละน้อยราวกับแม่น้ำเองก็เฝ้ารอ พระหัตถ์ยกมงกุฎขึ้นเหนือพระเศียร แล้วหยุดชั่วลมหายใจเดียวที่ยาวนานราวชั่วกัป จากนั้นพระองค์ก็วางมงกุฎลงในหีบอีกครั้ง ปิดฝากลอนทองแน่นหนา สายพระเนตรหันไปสบตาพญานาค สัญญาแรกจะถูกเก็บไว้ และสยามจะอยู่รอดด้วยทางเลือกของเราเอง พญานาคหลับตาช้า หาหะ ก่อนจะค่อยๆดำดิ่งกลับสู่ใต้สายน้ำ คลื่นสงบเหมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เรือทุกลำคลายวงล้อม แสงตะเกียงส่องทางกลับท่าจอดเหมือนค่ำคืนปกติ บนระเบียงพระที่นั่ง เจ้าฟ้าหนุ่มยืนมองแม่น้ำเงียบ หาหะ รู้ดีว่าแม้คืนนี้จบลงด้วยความสงบ แต่เงาของพันธสัญญาและความลับ จะยังคงไหลเวียนในสายน้ำสยามตลอดไป